กล้วยหอมต้นหดน้ำไว้
พามาชมสวนจ้าพี่น้องสะระแหน่สวนผักสวนผักยายแล้วโอ้สะแหน่เจ้าคือบ่ตัดไปขายยาย
ว่างหันว่างหันเดือนสิงหาหนาวหนาวน่ะโดกโดกล้นกินปีกจนแดน
คือบ่เก็บไปขาย
ก็บ่ได้ขาย
มันเป็นหยังคือหล่น
หน่วยละบาทจ้ะมันห่วง อันหน่วยละบาทกับบ่มีผู้ซื้อหน่วยละสตางค์กับบ่มีผู้ซื้อเก็บยายหมู่ยายพวกยายข้าวหมูข้าวเจ้าเก็บแม่มกินหมดกินแล้วเนี่ยเขากำลังสิเป็นไม้เลยเป็นไม้นี่แน่อยู่หรอกสิพ่อได้กินอยู่หรอกโอ้ยพี่กายขายได้เงินหลายเด้เป็นพันสองพันก็พี่กายเนี่ยขายเทีละสามร้อยสี่ร้อยเขามาเหมาเขามาอันสั่งสั่งเทีละสามร้อยสี่ร้อยขายหาหน่วยหาหน่วยสิบกำลังฟื้นหนักไปหนักไปช่วยหนักไปช่วยหนักก็ที่บ่ปลูกหลายแห่งน้าเขาบ่บ่อยากไปเคยได้เจ้าหันก็เลย
โอ้บ่ฮุ่งดกว่ะ
ขอซื้อเขางามอยู่พี่กาย
เดี๋ยวให้ตุ้ยอั่นต้อยบักยมให้
ผลครับเมื่อใดจะไปบัด
โอ้บ่ แมลง
เอาวันหยังนี่เอาบ่แข้งมื้อนั้นโดนมื้อแม่นสิเดี๋ยวไปแกงให้กินกันไปงามๆเหมือนเอาทายจังสิไหลใส่กันทายทายกันใส่กันทายใส่กันยังกว้างยังมันยังหลายต้นนานอันนั้นมันต้นเดียวหนึงทายออกไปถึงยังหลายต้นเดี๋ยวไปยังหลายต้นเฮ็ดให้มันจังได้กว้างมันได้หลายต้นเขาจังหนายังว่าเออหลายต้นอยู่ตัวเขาก็สิได้ว่าขายให้เคยค่าน้ำจักโดนอยู่ดอกค่าน้ำก็สิพันกว่าเดี๋ยวนึงมีหนึ่งปีหนึ่ง
อิหยังตุ้ยต้นบักนาวหลายค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกอัน
โอ้ต้นนี้ดกคักว่ะ
ผู้ใดต้นอยู่ใต้ใต้หัวอย่างนี้ไว้อยู่
ไผแบม แบมโอ้ยนอนกอดผ้าห่มอ้อเหยาะอยู่หั่น.